อ่ะโอ้ยไม่ใช่สวัสดีครับอย่างนี้อ่ะตั้งตรงแถวตรง แถวตรง สวัสดีครับ โอ้ยสวัสดีครับสวยๆผมชื่อเด็กชาย
ก้มหัวด้วยลูก
นธี อ้าวเด็กชายนธีทำไมสวัสดีครับแป๊บเดียวเองอ่ะ โอ้ยจะไปดูรูปหล่อในคอมใช่ไหม ว้าหล่อเกิน หล่อเกิน ไหนครับเนี่ย ไปข้างนอกเหรอ
ไปนอก
เอาไปข้างนอกเปิดประตู
ไปนอก
เปิดประตูครับ เก่งมากเดี๋ยวพ่อออกด้วย
ด้วย
เปิดกว้างๆที่พ่อออกไม่ได้เอาปิดซะแล้วแล้วพ่อจะออกยังไงนะลูก
บุตา
ตาเอ๋ เปิดพ่อเปิดกว้างๆเลย
ยุงกัด
เปิดกว้างๆเลยเดี๋ยวพ่อออกนะ นธีปิด ปิดเลย โอเค แล้วไปไหนต่อ <laughs> ไปไหนเนี่ย ฮะ ไปไหนเฮ้ยไม่เอาไม่เข้าห้องน้ำ นี่ใส่แพมเพิร์สมาเข้าห้องน้ำไม่ได้ ไปทางไหนครับ เฮ้ยมันสูงมันสูงลูกลงไม่ได้ครับ
Bye bye.
โอ้ยไปทางข้างหน้าบ้านดีกว่าตรงนู้นดีกว่า อันนี้มันสูงเกิน อะไรครับ โหมันสูงมากเลยนะลูก โหสูงมากเลยไม่เอาไม่เอา สูงครับสูงไปเราเดินชมวิวกันดีกว่า เดินไปฝั่งนี้อ่ะ เนี่ยเดินไปวน เดินไปเดินไป <laughs> ไปไหน กลัวกลัวไปหน้าบ้านไปหาแม่ดีกว่าไปดู ล้างมือ โอ้ยล้างมืออีกแล้ว หายแล้ว ล้างมือยังไงอ่ะเปิดน้ำเหรอ พอแล้วเบาๆล้างเลย เปื้อนเหรอมือเปื้อนเหรอครับ เปื้อนเยอะไหมอ่ะมือ ปิดยัง โอ้เก่งมากสะบัดสะบัดสะบัดมือด้วย สะบัดสะบัดสะบัดไปเดินเดินวนวนไปฝั่งนู้น ฮะส่องกระจกก่อนมาส่องกระจกก่อน มาส่องกระจกก่อนเร็ว มาดูดิว่าหล่อไหม ส่องกระจกก่อนว่าหล่อไหม นี่กระจกนี่มาดูสิหล่อไหม เป็นไง หล่อไหม หล่อ <laughs> เฮ้ยวิ่งไปไหนอีกแล้วเนี่ย ฮะ เปิดน้ำอีกแล้วโอ้ก๊อกน้ำมีเยอะจริงๆเลยเนาะ ปึ๊บ โอ้โห โอ้โหล้างมืออีกแล้วเนี่ยสะอาดจังเลย โอ้ยเต็มหน้าเลย ปิดเลย เต็มหน้าแล้วปิดเลย เปียกหมดแล้วเช็ดหน้าเลยเอาเสื้อเช็ดหน้าเลย ไปไปไปพอลูก เปิดอะไรอีกอ้อมเปียกหมดแล้วลูก หน้าเปียกหมดแล้วนะ หน้าเปียกหมดแล้วไปเร็ว เอา ตกนะครับ ไปเดินวนไปหาแม่เร็ว เดินอ้อมไปนี่ไปเข้าช่องนี้ไปลูก มาเร็วลูกมาตามพ่อมา เดี๋ยวโดนจับนะอยู่คนเดียวอะ เร็วนี่ตรงนี้ไปเข้าตรงนี้ไป ไปเลย ครับ ฮะ ใช่นู่นแม่นู่นน่ะ เห็นแม่ยัง อ๋อ <laughs> ฮะแล้วพ่อจะเข้ายังไงอีกแล้วเนี่ย เฮ้ยนธีหนีพ่อไปแล้วอะ แล้วพ่อจะเข้ายังไงอะ แล้วพ่อจะเข้ายังไงเนี่ย
บ้าเก้า
โอเค
บ้าเก้า
โอเค
โอเค บ้าเก้าจ้ะ
โอ้เก่งมาก
เก่งมาก
มานธียืนตรงนี้มา นธียืนตรงนี้มาหันหน้าหาพ่อ นธี โอ้ยตกท่อนะครับตกท่อนะ นธีไปดูดอกไม้สิดอกไม้สีอะไร เนี่ยดอกไม้สีเหลืองเนี่ย มาดูสิ สวยไหม เนี่ยนธีมาดูสิ ลองดูใกล้ๆสิลองดูใกล้ๆสิดอกไม้สีอะไร ดูดอกไม้ใกล้ๆดิ เนี่ยนธีดูใกล้ๆดูใกล้ๆว่าดอกไม้สีอะไรบ้างมีสีอะไรบ้าง
มีสีสอง
สีเหลือง
สีเหลือง
ได้นธีนั่งดูนะ ไม่อย่าเอามือจิ้มสิครับเดี๋ยวแมงมันกัดนะ
ดอกไม้
ดอกไม้สีอะไรครับ
ดอกไม้สีเหลือง
สีเหลือง
นี่สีเหลือง
ใช่
นี่สีเหลือง
ใช่
นี่สีเหลือง
ใช่
ต้นใหญ่
อันนั้นสีอะไร
ต้นใหญ่
แล้วดอกไม้นั้นสีอะไรน่ะ สีขาว
ตาด้วย
สาธุเลยอ่ะสาธุข้างหลังก็ได้ สาธุ นี่นธีเห็นช้างไหม เห็นช้างไหม มีช้างกับม้าเห็นไหมป่ะ ไปดูใกล้ๆไหมไปดูใกล้ๆไหม นธีเดินขึ้นไปดูใกล้ๆไป อะไรนะ นธีไปดูใกล้ๆสิมา ขึ้นมาขึ้นมานี่ม้าแกะสลัก ม้าเป็นไม้เป็นไม้หรือเป็นปูนน่าจะเป็นปูน โอ้ย ม้ากับปู สาธุ อะไรนะ เฮ้ยอย่าลูก เพื่อนนะครับ <laughs> นธี นธีจะวิ่งหาพ่อเหรอโอ้ยพ่อวิ่งหนีดิพ่อวิ่งหนีสิอย่างเงี้ย พ่อนิ่งนิ่งหนีสิวิ่งหนีสิ <laughs> แต่เย็นๆสิหยุดก่อนหยุดก่อน หยุดก่อนหยุดก่อน หยุดก่อนครับหยุดก่อนนธี เวียนหัวแล้ว หยุดก่อนหยุดก่อนเวียนหัว หยุดก่อน อยู่เฉยๆก่อนเวียนหัว อยู่เฉยๆนะ นธีอยู่เฉยๆนะครับไปไหว้พระกันก่อนไป ไปไหว้พระนะ โอ้จะวิ่งสิ ครับ ครับเดี๋ยวไปไหว้พระกันเนาะ แล้วครับ เดี๋ยวนธีไหว้พระนะครับ นธีธรรมเมอ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ครับ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิกราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิกราบ โอ้ยเก่งจังเลย ฮะ ลงแล้วเหรอ เราไปไหว้ที่ไหนต่อ ที่นี้เหรอ โอ้เก่งมากเลย ไปไหว้สามพระองค์ต่อเหรอครับ โอ้โหโอ้โหวิ่งใหญ่เลย พ่อไม่ทันแล้วเนี่ย พ่อตามไม่ทันแล้วเนี่ย โอ้ยทำยังไงเนี่ยพ่อตามไม่ทันอ่ะ <laughs> พ่อตามไม่ทันแล้วเนี่ย โอ้ยอย่าหนีสิตามไม่ทันแล้ว โอ้ยพนมมือแล้วอะ อ่ะ กราบหนึ่ง เดี๋ยวพ่อถ่ายตรงนี้ก่อนนะอ่ะ นธีกราบหนึ่งนะกราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม กราบสาม โอ้ยก้มโอ้โหอ่อนช้อยมากเลยโอ้โห ไปแล้วไปแล้วไปแล้ววิ่งอีกแล้ว วิ่งอีกแล้ว โอ้โหทำไมซอยเท้าอย่างนั้นน่ะ โอ้โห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  โอ้โห โอ้ย ไวมากเลยไวมากเลย ใจเย็นๆสิรอหน่อย รอหน่อยสิ นธีรอหน่อยลูกมาหาพ่อเร็ว เฮ้ยเอ้ยเอ้ยอย่านะ มาหาพ่อเร็วอย่าขึ้นไปทั่วที่ นธีครับ นธีไปไหนเนี่ย ว้า เอ้าจะเข้าไปทำไมเนี่ย เอ้าจะเปิดประตูแล้วโอ้โหเปิดประตูได้ด้วย ปิดแล้วบ๊ายบาย โอ้ยนธีปิดแล้ว โอ้ยแล้วพ่อจะเข้ายังไงอะ อ้าวเปิดให้พ่อเข้าเหรอ โอ้ยยุงยุงยุงอ่ะให้พ่อเข้าเดี๋ยวพ่อเข้า โอเคพ่อเข้าแล้วนะ อ่ะพ่อเข้าแล้วปิดประตู โอ้โหเก่งมากมาก จะวิ่งไปไหนอีกเอ้า วิ่งไปไหนเนี่ย <laughs> วิ่งไปไหน เฮ้ย ไปฝั่งนู้นเหรอระวังนกนะนกจิกเอานะ นกจิกเอานะ โอ้นธีไปไหว้พระอีกแล้วเหรอ โอ้ยกลัวนกระวังเราใจเย็นใจเย็น นกเฉยๆนกมันเกาะบนหลังคาลูก <laughs> กลัวเหรอ โอ้ยเหยียบพ่อแล้ว <laughs> กลัวอะไรขนาดนั้นเนี่ย ตกใจเลยเหรอ อย่าเดินถอยหลังทำไมลูกเดี๋ยวตกนะ เต้นเต้น ไปอีกแล้ว